สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์นะครับ วันนี้ทาง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับ ก็มีรถนะครับ ประเภท อีโก้คาร์มาให้อีเลือกอีกหนึ่งคันนะครับ นั่นก็คือเจ้า Nissan Almera นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว V ปี สองพันสิบสาม ครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาทเท่านั้น คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ รถแนวประหยัดน้ำมันนะครับ หรือรถตระกูล อีโก้คาร์นะครับ ก็นะครับเรียนเชิญเข้ามาชมได้เลยนะครับ ที่เต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับ หรือนะครับโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตครับ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก นะครับ ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ ก็ตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่ารถของเรานะครับ ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สภาพนะครับดูดีมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ทาง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับ จะพาไปยนต์โฉมหน้าเจ้า Almera นะครับ ปี สองพันสิบสาม คันนี้กันว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้าง เริ่มจากตัวชุดกระจังหน้านะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ เจ้า Almera นะครับ ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นด้านในเป็นพื้นสีดำนะครับ ตัดด้วยลายขอบนะครับ โครเมียมดูสวยเลยนะครับ มาพร้อมตาสัญลักษณ์นิสสันนะครับ ที่บริเวณตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวชุดนะครับ โคมไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ แบบหลอดฮาโลเจนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนตัวชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตให้รอบคันนะครับ อ่า เถิบมาด้านข้างนะครับ ในส่วนของตัวล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ เดิมๆให้นะครับ แล้วก็เถิบขึ้นมานะครับ ที่บริเวณตรงซุ้มล้อก็จะมีในส่วนของตัวชุดนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างให้ แล้วก็นะครับ กระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญนะครับ ปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ แบบ แอล อี ดี แล้วก็มือเปิดประตูนะครับ ด้านนอกจะเป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บาน ด้านบนหลังคานะครับ จะมีเสาอากาศนะครับ เป็นแบบนะครับมือหมุนนะครับ ก็สามารถรับคลื่นสัญญาณ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ดีนะครับ เถิบมาด้านท้ายนะครับ ตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ducktail นะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบ multi-reflector นะครับ แบบหลอดฮาโลเจนเช่นเดียวกัน แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มีในส่วนของตัวนะครับ ระบบนะครับ ช่วยเสริมความปลอดภัยก็คือเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้ทั้งสองจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานะครับ คุณแม่บ้านท่านใดนะครับ ที่ต้องการหารถไปจ่ายตลาดนะครับ หารถนะครับ ขับไปส่งลูกไปเรียนนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถอีโก้คาร์คันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อ่า ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมได้เลยนะครับ เต็นท์ของเรานะครับอยู่นะครับบนเส้นเส้นถนนสุขุมวิทนะครับ เลยแยกอ่างศิลามา สี่ร้อย เมตร ติดกับศูนย์โชว์รูมฟอร์ดนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ตามผมมาเลย อ่าตัวนี้นะครับภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับ ดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดสอง ลิตร หรือเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ สาม สูบนะครับ แถวเรียง ดี โอ เอช ซี สิบสอง วาล์วนะครับ เป็นแบบ ซี วี ที ซี นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า แรงม้าที่ประมาณ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตรนะครับ ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบ Xtronic แบบ ซี วี ที อ่ารถคันนี้ต้องบอกว่าหน้าตาเดิมมากๆดูนะครับ น็อตไม่เคยมีรอยขัน ไม่เคยมีรอยขยับนะครับอ่า ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ คุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ เป็นแนวอีโก้คาร์คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน อ่ะต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารกันตามผมมาเลยครับ ภายในห้องผู้โดยสารนะครับคันนี้นะครับ ถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับ อ่าโทนสีดำ เบาะนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะครับ อ่าพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่บนพวงมาลัยนะครับ สวิตช์กระจกประตูนะครับ ก็เป็นไฟฟ้า นะครับ อ่าแล้วก็บริเวณคอนโซลฝั่งด้านขวามือผมเนี่ยก็จะมีปุ่มนะครับ อ่าเป็นปุ่มนะครับเปิดปิดนะครับ หรือพับกระจกไฟแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ Start Stop Engine นะครับอ่า ต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในเรือนไมล์กันนะครับ อ่า คันนี้นะครับ รถปี สิบสาม เจ็ด ปีแล้วนะครับ คันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ สองพันเก้าร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับอ่า แล้วก็ที่สำคัญ นะครับ ในส่วนของตัวบริเวณคอนโซลกลางนะครับ ด้านบนก็จะเป็นในส่วนตัวช่องลมแอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมาก เถิบมานะครับ บริเวณตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอ เครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับ ซี ดี นะครับ เอ็ม พี สาม นะครับรองรับในส่วนของตัวคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับอ่าแล้วแล้วก็รวมไปถึง เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู สามารถ เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันได้เลยนะครับคือพูดง่ายๆว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ระบบปรับอากาศตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto แล้วนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับสามารถปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัตินะครับต้องบอกว่าโอเคเลยนะครับ อ่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในสาย Eco Car นะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับด้านบนตรงนี้ตรงเหนือเกียร์ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้นะครับ เบรกมือนะครับพร้อมกับตัวช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้นะครับ พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำอีกสองช่องด้านหลังนะครับก็ถือว่าโดยรวมโอเคเลยนะครับด้านบนหลังคานะครับก็จะเป็นในส่วนตัวชุดไฟอ่านแผนที่หรือไฟเก๋งนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ม่านบังแดดนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งซ้ายและก็ขวา นะครับอ่าระบบเสริมความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับอะไรพวกนี้มีครบให้นะครับโดยรวมพื้นฐานนะครับครบหมดถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามาชมนะครับได้เลยนะครับอ่า ก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตามผมมาเลยครับขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อน ในส่วนของตัวที่นั่งแถวสองนะครับอ่าต้องบอกว่าเบาะยังดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมอยู่เลยนะครับอ่าพื้นที่สะอาดมาก นะครับและดูสิ่งที่สำคัญนะครับพื้นที่นั่งเห็นไหมครับกว้างๆเหลือๆเลยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเรียนเชิญนะครับเข้ามาดูที่เต็นท์ oatarthomecar ของเราได้เลยนะครับต่อมาครับในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายก่อน ด้านท้ายนะครับห้องเก็บของสัมภาระดูกว้างๆดูใหญ่เหลือๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะครับล้ออะไหล่นะครับแม่ลงแม่แรงอยู่ครบรถคันนี้ต้องบอกเลยหน้าตาเดิมซีลเดิมนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยโดนชนมาและที่สำคัญมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับอ่า ก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับต้องบอกเลยว่านะครับรถอีโก้คาร์ราคาแค่ สองแสน กว่าบาทนะครับถือว่าไม่แพงออกรถในช่วงนี้นะครับทางเต็นท์ oatarthomecar ของเราก็มีโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเต็มนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังรวมไปถึงติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้นะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็ขออนุญาตฝากนะครับเจ้าตัว Nissan Almera นะครับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว V ปี สองพันสิบสาม คันนี้ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้